โอ้โห ดูค่ะ ได้แล้วจ้า hallon hallon Forget me not not หรือว่าอย่าลืมฉัน สวัสดีค่ะผักกาดหอมสวีเดนจ้าวันนี้ก่อนจะเข้าป่าเราก็พาพี่น้องมาชมสวนสักนิดหนึ่งนะคะพามาเก็บผลไม้จ้าตอนนี้กำลังยืนอยู่ที่ราสเบอร์รี่หรือว่า hallon ในภาษา Swedish นะคะ คุณเลมโบ้รดน้ำผักให้อยู่ด้านนู้นนะคะ แกดึงน้ำออกมาจากสระ สระ ว่ายน้ำค่ะ มาลดต้นมงต้นไม้ให้ค่ะแทนที่จะทิ้งไปเฉยๆแกใช้ไดโวดึงน้ำออกจากสระเดี๋ยวจะทำความสะอาดสระว่ายน้ำค่ะอากาศร้อนๆจะได้โดดน้ำจ้ะก่อนจะเก็บเรามาดูความดกของเขาก่อนจ้ะนี่พี่น้องจ๋า โอ้โห ดูค่ะ ก็เก็บได้นานนะคะยังมีลูก อ่อนๆสดๆอีกเยอะเลยคุณเลมโบ้เปิดเพลงดังมากค่ะไม่รู้ จะมีโฆษณาผ่านให้หรือเปล่า เออ YouTube เขาจะเช็คให้นะคะถ้าอะไรที่มันเป็นผิดลิขสิทธิ์คือกดโฆษณาไม่ผ่านจ้ะ อืม เรามาเก็บไปพร้อมๆกัน เก็บได้มือเดียว ต้นมันสูงตั้งกล้องไม่เหมาะจ้ะ โอ้ยหล่น อืมพี่น้องเอ้ย คิดถึงน้องออรอนเลย ว้าว ลมเย็นสบายจ้ะพี่น้องอากาศ ยี่สิบเอ็ดองศาไม่มีปัญหาเลยจ้ะบ้านสวนของเรา มือตกกล้องจ้ะ เก็บไม่ถนัดอ่ะพี่น้อง <laughs> ตั้งกล้องไม่ได้เพราะมันสูงจ้ะ เขาจะหลุดออกมาจากจุกเขาแบบว่าง่ายๆเลยนะคะถ้าเขาสุกนะคะถ้าไม่สุกก็จะดึงแบบ ยากนิดนึง ว้าว ผลไม้หลากหลายชนิดเลยจ้ะสุดยอดวิตามินซีค่ะตอนนี้มารีวิวกับดอกไม้หน้าบ้านนะคะ แปลงดอกไม้เล็กๆมินิมินิของเราตอนนี้ต้นสูงเท่าผักกาดหอมแล้วจ้ะค่ะมาดูอีกทีนึง สีสันสดใสหลากหลายชนิดเลยจ้ะพี่น้องอันนี้เป็นแบบว่า เมล็ดเข้ามาแบบรวมๆนะคะ โอ้ยเหมือนดอกบานชื่นก็มี โอ้ย อืม อยู่ในสวนก็ไม่มีภาพไม่อยู่ในสวนไม่มีเสียงนะคุณเลมโบ้เปิดเพลงดังค่ะ โอ้ ว้าว อ๋อ แกบอกยูฮันนามาหมาก็คือเด็กสาวที่มาเป็นที่เป็นเพื่อนลูกอ่ะแม่เขานะคะ เดี๋ยวจะไปซ่อมที่ตักบลูเบอร์รี่ให้คุณเลมโบ้กันจ้ะ ก่อนจะพาชิมผลไม้นะคะก็มาเก็บบรรยากาศฟินๆกับดอกไม้มินิมินิหน้าบ้านของเราก่อนนะคะ ตอนนี้สวยงามสดชื่น มีคล้ายๆดอกบานชื่นด้วยนะคะหลากหลายสีเลยพี่น้องจ๋าดู Forget me not not หรือว่าอย่าลืมฉัน หรือว่าเป็นภาษาในสวีดิชว่า Förgät mig ej นะคะดอกตะมุตะมิน่ารัก พี่น้องจ๋าดอกดาวเรืองนี่ไอเดียของคุณเลมโบ้นะคะที่อยู่บนโขดหินนี้ค่ะอยู่ในถังนม โบราณโบราณนี่มาดู สวยงามขึ้นสวยงามขึ้นนะคะดูสะระแหน่ที่ผักกาดหอมเอามาเสียบๆไว้ค่ะดอกไม้ที่มันร่วงหล่นอยู่ใต้บันได สีม่วงๆจากเมล็ดเดิมนะคะ เออนี่อันนี้ใน กระถางนมเก่าแก่ บรรยากาศบ้านสวนของเราค่ะวันนี้อากาศ ยี่สิบเอ็ด องศานะคะร้อนมากค่ะ ก็เข้ารั้วเข้าสวนนิดนึงแล้วก็ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าป่าในคลิปถัดไปจ้ะ ค่ะดอกไม้ข้างบ้านของเรา ก็สดชื่นนะคะ <laughs> คุณเลมโบ้ก็แอบมาหยอดน้ำไว้เรื่อยๆจ้ะ นี่นะคะ โอ้ยมีรถมา จ้าดอกไม้ริมหน้าต่างด้านนอกบ้านของเราก็สดชื่นนะคะ คุณเลมโบ้ก็แอบมาเติมหยอดน้ำให้เรื่อยๆจ้ะกลัวเขาแห้ง นี่นะ ตรงนี้ด้วยจ้ะ มาจ้าพี่น้องจ้ามารับวิตามินซีด้วยกัน ต้องขอโทษขออภัยนะคะ อาจจะน้ำลายไหลตาม เริ่มจากวินแบร์นะคะ สีแดงๆ <laughs> อือหือ สุดยอดวิตามินซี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 เลยค่ะ เปรี้ยวมาก เปรี้ยวแล้วมันมีเมล็ดที่มันมีเมือกลื่นๆอยู่นะคะ พอมันไปติดฟันแล้วมันต้องดุนออกค่ะ ไม่งั้นมันมันก็รำคาญอยู่นั่นแหละ <laughs> อืม เอาราสเบอร์รี่ผสม เริ่มขยับเข้ามาแล้ว เริ่มขยับขยับ อือหือ มันทรมานผู้ชมแท้เนาะงานนี้ โอ้ ละมุนลิ้นขึ้น ไอ้ ราสเบอร์รี่นี่มันก็จะมีเมล็ดเคี้ยวดังก๊อบก๊อบก๊อบ วิตามินซี จากผลไม้จ้ะ หลอกผู้ชมได้ แต่หลอกตัวเองไม่ได้ค่ะ เอามะเขือเทศ อืม สตรอเบอรี่ <laughs> อืม สตรอเบอรี่อ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์สตรอเบอรี่ความอร่อยมันร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะไม่มีอะไรที่มันสะดุด ลิ้นเราเลย อืม ต่างวาระต่างกรรมนะจ๊ะพี่น้องเก็บไว้นาน หลายชั่วโมงละจนเข้าบ้านมาอาบนงอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าละ ถ้าเก็บไว้ เราก็จะแช่ช่องแข็งแล้วก็เอาเข้าไว้เลยนะคะ ผลไม้พวกนี้มันมีน้ำมันแฉะออกมาแล้วมันก็ เอาเข้าช่องฟรีซมันก็ไม่ค่อยโอเคจ้ะต้องเก็บสดๆแล้วเข้าเลยคือน็อก น็อกเขาเลย มะเขือเทศ ทูมอเตอร์ มะเขือมะเขือเทศที่ปลูกเองนะเนื้อมันหนาจ้ะลืมให้ดูไม่ทันละ เดี๋ยวค่อยดู มีเม็ดนิดเดียวค่ะ มีเม็ดนิดเดียวเนื้อหนา อือหือพี่น้อง ลืมญาติพี่น้องทั้งหมดเลย ขอวางไว้ได้ไหม ไปต่อไม่ไหวค่ะ มันทรมานฟัน <laughs> อืมอันนี้ละมุน ทิ้งช่วงไว้หลายวันสตรอเบอรี่ดกมาก ตอนนี้ก็กำลังกวนอยู่นะคะ ต้องลุกไปดูด้วย กวนทำสตรอเบอรี่แผ่น เก็บไว้กินนานๆ เก็บไว้กินนานๆแปรรูปจ้ะ <laughs> มันก็ต้องเอาไปทำอย่างอื่นค่ะผสมหรือว่าเอาไปต้มน้ำนะคะของเปรี้ยวพวกนี้ต้มน้ำ ไว้ดื่มก็เป็นวิตามินซีเนาะผลไม้จากธรรมชาติที่มันไม่มีสารพิษนี่แหละจ้ะพี่น้อง ก็ถือว่าโชคดีค่ะมาตกอยู่ในที่ที่มันอุดมสมบูรณ์ค่ะ อ่าแล้วก็ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราก็เป็นคนที่ชอบปลูกด้วยนะคะชอบเก็บ ชอบใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติชอบป่าชอบเขาค่ะ ก็เลยโชคดีที่ได้มาตกอยู่ที่ในจุดนี้นะคะ แต่ถ้าคนเราถ้า อ่าทุกอย่างมันก็คืออยู่กับความเคยชินที่เราใช้ชีวิตในวัยเด็กของเราอยู่ในป่าในเขาแบบนี้นะคะใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาตินะคะมันก็เลยเป็นเรื่องง่ายๆที่เราจะปลูก อะไรจะดูแลอะไรในเรื่องของพืชผักผลไม้นะคะมันก็ง่ายขึ้นค่ะ ผลไม้รากไม้พืชผักเราก็มีกินตามฤดูกาลเพราะว่าเราขยันเราดูแล มันดีนะคะ เพื่อจะให้ เอฟ ซี ได้ภูมิใจว่าเราอยู่ในเมืองหนาวเราก็มีพืชผักไว้กินตามฤดูกาลนะคะ ไว้แบ่งปันวิถีชีวิตด้วยค่ะ คนเราถ้าจิตใจท้อแท้หรือไม่ขยันต่อให้ตกอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ขนาดไหนก็ไม่มีกินนะคะ เพราะว่าพืชผักผลไม้พวกนี้มันไม่ได้ลอยมาใส่จานให้เราได้ตักกินแสวงสุขอยู่กับ สิ่งทุกอย่างคือเสกมันเข้ามาได้ มันอยู่ที่ฝีมือของเรา มันอยู่ที่ การกระทำของเราค่ะ มีหลายๆท่านบอกว่าผักกาดหอมมีบุญวาสนาจริงค่ะ แต่ว่าบุญวาสนาของผักกาดหอมไม่ได้มาด้วยการนั่งอธิษฐานค่ะ บุญวาสนามันมากับผลงานที่เรากระทำจะปลูกผลอะไรก็ได้รับผลนั้นได้กินผลนั้นจ้ะ ในวันนี้ผักกาดหอมเองคิดว่าเรากำลังเก็บเกี่ยวผลแห่งความดีที่เราได้ทำมาตามโบราณที่กล่าวไว้นะคะ ปลูกผลอะไรก็ได้รับผลนั้น ขอให้มีความสุขในการชมคลิป และก็มีสุขภาพแข็งแรงทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามชมคลิปเล็กๆของผักกาดหอม แล้วก็ช่วยดูโฆษณาให้จนได้ค่าหมากค่าพลูให้แม่ทางบ้านนะคะ ค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า